ใช่ มันหลอกไม่ดับเบิด
บ่ มันไปไส
จัก ดินถมมันตายเบิดบ่ได้จังไดบุญ
คนนี่ล่ะตีกัน
คนก็การอยู่
อืมเออปู ปูหยังเกาะพระเทพ
จักแล้วจักปูยังไง
อืม
ครับผมนี่ก็เป็นวิถีชีวิตในการอยู่การกินนะครับผมของ อีสานบ้านเฮานะครับก็ บ่ว่ากันนะครับวิธีเสียบกระปูเนี่ย มันก็ อ่าบ่ได้สวยหรูปานใดนะครับผมไป
เมนูเด็ดครับผม นี่น้ำมันบ่ เชฟ
ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับในการเฮ็ดกระปูว่าที่อ้อมบ่บ่แม่น <laughs> ว่าที่ป่นนะครับนี่ก็ อู้ออเดิร์ฟเด้อดิ
เดิบนะครับ
ตามท่าว่าท่าน ก็มีนี่แหละส้มหนังส้มตีนบ่
ใส่หนังสมหนัง
นี่ครับส้มตีน อู้ตามท่านะครับ พ่อใหญ่โต้งนะครับเราเฮ็ด จามกระปูป่นว่าท่าน นี่ครับกับอย่าไปสนใจดอกกวดอันนี้ มาเบิ้งพี่ครับ ส้มนะครับส้มปลาโดเด้นี่ เนี่ย
กับสม
กับเขาฮ้อนๆนะครับตุ้ยโอ้ เบิดเมืองนะครับเนี่ยนี่โอ้ย กินยามเช้าๆนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วนี่ แต่กับแก้มตัวนี้ นี่ครับ ส้มหนังนะครับนี่พอดีกินมือนี้ ผักกางงามๆเว้ย ปั่นซ้อนน้ำลายฟง เอา เฮ็ดเวียกกันครับมื้อนี้เฮ็ดเวียก ครับนี่ก็แผนกจี้กับปูนะครับพ่อใหญ่ มากัน จี้ อู้หอมขนาดนี้นี่ นั่งจี้ไฟนะครับวิธีการเฮ็ดนะครับ ก็ ครัวบ้านๆนะครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลาย ดังไฟขึ้นแล้วก็ จี้นะครับเฮ็ดให้มันสุกซะก่อนว่าซั่น โอ้หอมอีหลีเด้นี่ กระปูนะครับ โอ้ คักเติบนี่ครับปูน ใส่กับตำบักหุ่งก็แซ่บนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆกระปูน ยังก็พระเทพด้วย ใหญ่ๆนะ กระปูใหญ่นะครับ เอา ขั้นตอนนี้ก็จ้ามแล้วก็ ปิ้งนะครับจี้ เบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับผม ขั้นตอนต่อไปครับนี่แหละ <laughs> กินน้ำสไปก่อนว่าท่าน โอ้ยเอามาอ่างอยู่สิดอกอุ้ย <laughs> เฮ็ดแล้วก่อนจะกินเจ้าอันว่าท่าน นี่ครับ หลังจากจี้แล้วนะครับก็ ตำมาแล้ว หมักเพชรนะครับตำหมักเพชรซะก่อน อันนี้มันเป็นหมักเพชรแห้งนะครับหมักเพชรดิบบ่มี เพชรสดบ่มีนะครับ ใส่หมักพริกแห้งมันก็ แล้วแต่นะครับ <laughs> ผู้ใดเครื่องหลายก็ใส่หลายอะละ อันนี้แล้วแต่มีนะครับ ตำหมักเพชรแล้วก็ นี่ใบกับปูใส่ตัวบาดนี่ อ่า นี่ครับวิธีการ โอ้ยหอม ไม่ต้องป่นก็ได้อันนี้ เขาต้วยแล้วก็แล้วด้วยนี่ นี่ครับอุ้ยมันกำลังมี กำลังสิเข้าหน้าหนาวเบิ้งทรงแล้วเนี่ย นี่ เอาขาออกนะครับนี่
ได้มัน
โอ้ยหอมคักเว้ย
ติดปอบมันตัว
ขามันเนี่ย
นั่น
ขามีมันทำ
นี่เอากระดองออกนะครับนี่เอาไปจ้ำโอ้ เป็นตะแซ่บตัวละ โอ้ย แต่ท่านตำก็เป็นตะแซ่บอยู่ เอานะครับกัด อุ้ย เหลืองหุยๆนะครับ ขี่มันจะได้บุ ไก่โอ้ ดูนะมันมันนะครับ
แต่ปอแม่เราเจียว
กำลังมันเนี่ยนี่
มันเป็นเฮ็ดคักอยู่แตะปอม
เอาเขาจำเนาะ
เกี่ยวน้ำ
เห็นเข้าเจ้ากินนะเป็นตะแซ่บ กินบ่เป็นคือเพื่อนดอกนะครับ
ตำเขาจน
ใส่ปลาแดก
บ่เคยกินว่าท่าน
จามนี่แหละ
นี่ อ่ะ ตำได้เบอร์ในบาทนี่
ใส่น้ำปลาแดก
นี่ครับวิธีเอาขาออกนะครับ เอาแต่เนื้อมันใส่ว่าท่านจักอยู่ใส่เนื้อ เอาตัวมันหั่นละว่าท่าน เอากระดองออกเอาขาออกจักหน่อย แล้วก็เอา นั่นละ มองไปตะแซ่บมันละเออตำบานนี่ โอ้ย มันกินง่ายดอกเนาะบางทรง <laughs> ก็ เป็นวิถีชีวิตนะครับ อู้ เป็นตะแซ่บอยู่ <laughs> ที่ชีวิตบ้านๆนะครับก็ ลงให้ลงหน้าแล้วก็ หากระปูตัวมากิน แล้วก็บางคนก็ตำบางคนก็ จี้ใส่ตำบักหุ่งอู้แห้งเป็นตะแซ่บตัวนั้น ตำบักหุ่งโอ้ย คักอยู่เด้นะครับอันนี้ก็ต้มน้ำนะครับเพื่อจะ ใส่อันปลาแดก เอาเทหาดจักหน่อยว่าท่านให้มันนัวนะครับ เอาอุ่นละเศร้าเฮ็ดแล้วนะครับผงชูรสเบิดว่าท่านเครียด <laughs> เอาใจยากนะครับ <laughs> ต้องไปซื้อผงชูรสซะก่อน อ่ะนะครับกลับมาแล้ว นะครับตำต่อนะครับผงชูรสได้แล้วว่าท่าน <laughs> นั่น ซอยยิกยิกโลด รายงานนะครับ อืม เราบอดคอยเห็นหงตัวว่าท่าน <laughs> จังคืออยู่ให้อยู่หน้าว่าท่าน อ่ะ เหลืองเตือบแล้วครับนี่บ่ท่านกิน แต่เหลือก่อไฟขึ้นอีกเทื่อนึงว่าท่าน <laughs> โอ้ จะได้กินง่ายบ่เนาะ
ผมกี่เท่าใช้น้ำได้ที่
อู้ ตำเรื่อยๆครับบ่มีหยังเฮ็ด คือจังได้กับตำเรียนซะก่อนว่าท่านพอซ้ำปลาแดกมัน เอา นะครับต้มน้ำปลาแดกแล้วบ้านี้ ได้ที่แล้วนี
โอ้ <laughs> มันแดกหมดแล้วนี่
่ จักน้อยนะครับ
อาจจะเลี้ยวเลยนี่
บ่มีปลาแดกกินบ่ได้ได้แล้ว <laughs> โอ้ย นั่น เข้าท่านะครับนี่ นะ นี่ครับต้องแบบ วิถีชีวิตนะครับ เป็นปลาแดกดิบนะครับผม ผู้ใดสิใส่ปลาแดกกวาดกระใส่นะครับ <laughs> อันนี้ก็เออลืมเปิดแฟลชไหม <laughs> อู้งูตั้งเหืองว่าท่าน ก็ ดังไฟอีกเทื่อนึงนะครับ เนื่องจาก <laughs> ไฟดับแล้วโอ้ยหมดแล้วง่ายดอกน้อว่าท่าน
ว่าจะพ่นแห้ง
อ้าว
หน่อยนี่แม่
ก็มาเบิ่งผักกับครับผมนี่หมากลิ้นไหมนะครับหรือว่า หมากลิ้นฟ้า เพกาเพกาเออ <laughs> หลายชื่อนะครับแล้วแต่ผู้ที่เอื้อน เอาแล้วแล้ว นะครับกาด กินกระดองเรียนสักวันมาท่านเอาเฮ็ดเวียก กา สมผัก
เอาดิ
เนี่ย โอ้แห้งนี่ย่างไปย่างมากันเลย <laughs> นี่ครับสมเนื้อ มันเป็นสมปลาโด <laughs> สมเนื้อนะครับ อ่ะคนละ ยากน้ำก่อไฟนะครับ <laughs> บ่ได้เอาจากเทื่อปลาแดกต้มนี่ กินง่ายบ่เนาะ อ่ะ ต้มแล้วแล้วก็ใส่นะครับนี่ ใส่อีกซ้อนหนึ่งนะครับ โคนตัวบัดนี่ แห้งโคนแห้งขึ้นว่าท่าน <laughs> ว้าย
ใส่ของว่าเขายังคล่องได้
นะครับใส่ มันได้รสชาตินะครับปลาแดกนี่ปลาแดกดิบนะครับ ปลาแดกแม่น้ำ ตำใส่หยังกระเสียบนะครับ นั่น
แต่ยามใดจะโพสต์โพสต์
อ่ะ เรียบร้อยนะครับนี่
ถามเบิ่งเลย ที่เด็ดเนาะ
เอ๊
ได้อีหลีบ่เนี่ย
ว่าย
ว้าย
ปนหรือหยังนี่ใส่ข้าวคั่วพร้อม ทั้งได้หลายนะครับ <laughs> ลาบเด้นี่เนาะลาบกระปู <laughs> โอ้ เอา ใส่จักหน่อยว่าท่าน อืมเบิด
ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> โอ้ยเบิดห้าบาท ใส่เทื่อที่สองเลยนี่ <laughs> โอนทั้งในอีกตุนไว้นะครับอุ้ย
แหม
บ่เสียไปไม่หูไปว่าท่านเนี่ย เอา คนนะครับบาทนี้
ลาบ
แล้วตัว
เหนียวตัว
มีหยังเนาะ น้ำปลาพกชูรสปลาแดกเท่านั้นแล้วนะครับ
ปีนไม่ใส่ยัง
<laughs> เอ้ย
ครับอันนะ บ่ได้ใส่
เป็นลาบนะครับ โมเมนต์ปน
แล้ว
ลูกเครื่องสไป ปนเครื่องหนึ่งลาบเครื่องหนึ่ง
เอาคนมันก็กินหัว
<laughs> แจ่วเครื่องหนึ่ง
นึกว่าถามมันขึ้นตัว
เดี๋ยวแต่สีเอื้อนนะครับ
ไม่ เวลาผสมนี่
ใส่ข้าวคั่วแล้วเป็นลาบนะครับ
ที่ถามมันขึ้นน้ำ
ใส่น้ำปลาแดกแล้วเป็นแจ่ว ตำแล้วเอื้อนปนอู้
หอม
หลายอย่างเดี๋ยวแต่สีเอื้อน
คนแห้งขึ้น
เอาเสียมบาดนี่
ไปเลย
ไปเอาผงชูรสมาจากนะ
ผมจะรถไม่
อ๋อหอม ไร นึกว่าเติมผงชูรสอีกก็ วาย <laughs> บ่เอาน้ำละเว้ยว่าท่าน
ต้มน้ำ
นะ เป็นขั้วนะครับบ้านๆ
ฮะ
สักคางนี่ก็เป็น
ว่าสร้างบ้าน
ทงไห้ทงหน้าโอ้
เอา
ย หิวเข่าแล้วครับ <laughs> หิวเข่าแล้วนะครับ นี่ก็ โอ้ในการนะครับ
ส่วนเลย
ใส่หอมนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายได้นี่ ก็ บ่มีอย่างไรนะครับ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับ ก็เป็นการอยู่การกินของ
ซอยหอมใส่กัน
คนอีสานบ้านเฮานะครับ หลายคนก็
ทุกขั้นตอนเลย
เฮ็ดนะ <laughs> หลายคนก็เฮ็ด เฮ็ดดีกว่านี้ <laughs> เครื่องหลายกว่านี้นะครับ
ขาดเคย จะคอมเมนต์
อันนี้ก็ เดี๋ยวแต่สิมีนะครับ
ไม่ถ่ายให้ดูหรอ
แล้วแต่ที่ใส่นะครับมักเผ็ดกับบางคนก็มักเผ็ดดิบมักเผ็ดสุกนะครับอันนี้มันบ่มีนะครับก็เลยเอา มักเผ็ดแห้งนะครับตำเอา มันก็สิเป็นลาบซะนะครับ
ร้อย ปลาจังน้อย
อ่ะ เอาน้ำปลาอีกจักหน่อยนะครับ
เข้ม
จะบ่คุยครับไงเอาเข้มๆหน่อยๆเข้มๆนะครับ เฮ็ดแซ่บหลายมันสิคุยครับใหญ่โพดว่าท่าน นะ พอดีเข้าต้วยนะครับผม เรียบร้อยตัวนั้นตัว นั่น เอาตักมาดิครับ แห้งทายแห้งคน เข้มอีกก่อน เฮ้ยเนาะ
ไม่ก็บอกดังโว้ย
อันใด เฮ็ดเวียกมาต่อไป
ตื่นกล้องยังไงก่อน
เอา
กูลองดังอยู่ตัวเก่าคนนี้
บ่ บ่สะใจ น้ำปลาแดกอีกจักหน่อย โอเคครับเสิร์ฟตัวบาทนี่ ต้องทายไว้นะครับเดี๋ยวบันทีร้อยใส่ผงชูรสอีก
กิน
ใส่เบิดละห้าบาท เอาใส่ถ้วยเด้บาทนี่
แล้วมันยางปาก
ยังผงชูรสอีกบ่ บ่เฮ้ย
ว่าเลย
โอ้ยเอา จะมาพอใจอยู่ ผงชูรสแท้ๆโอ้น้ำปลาเนาะ เนี่ย พ่อใหญ่โต้งครับนี่ โอ้ยอีหลี โอ้ย อีกครับอีกสิบบาทนะ เอา
แบบไร
นี่วิธีใส่นะครับ ทำท่าหลุดมือนี่แห้งคล่องนะครับ อ่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคือเพิ่นว่าล่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยได้บาทนี่ โอ้ย <coughs> เรียบร้อยนะครับผมสำหรับป่นลาบ แจ่ว <laughs> สามอย่างร่วมกันนะครับลูกเครื่อง นั่น
ลาบไปแล้ว
กับข้าวฮ้อนๆนะครับ
ใส่ข้าวคั่วเนาะ
เฮ้ยกับบรรยากาศยามแลง ฝนไก่สิมาแล้วมื้อนี้
ปั๊บ
อ่ะสมัครลิ้นไม้ มักเพกา ภาษาไทยเพิ่นเอื้อนว่า เอาเนี่ยครับกับข้าวกับปลาบ้านเฮา ก็มี หมากลิ้นไม้แจ่ว สมผักนะครับ แล้วก็สมเนื้อ ในการ มะเขือนะครับนี่เพิ่มมาอีกนะครับ
เขามา
ได้มาจากเนี่ยข้างหัวข้างสวนนี่แหละนะครับมะเขือ
นี่จะเป็นยัง มันลงยูทูบอยู่
กับเจ้าของไป
เอา
เสนาอาซาวัง โอ้ โตน
คือจำเถอะ คุยได้ไหม <laughs> ปันยังไงยิกกลางก็คุยนะ
ซีไปปลูกยีแม่โคเลยตาคุณพี่
<laughs> เนี่ย นี่ เอาท่าเข้าท่า
นั่งขา
จ้ำจ้ำจ้ำ
อืม หลับ นั่น จวดขนาดนั้นเลย
มือมันเข้าไป
อืม นั่น นี่
ถ้าคุณก็จำนะคุณ ฮะ จำเลย กูไปจำเราสบายเราเขาจะจำไม่ได้
ด้วยไหม นั่น
ซุปเปอร์สตาร์แล้ววันนี้ ชีวิตครับ
เข้าเข้าเข้า
ยังไงดิ
เสิร์ฟเสิร์ฟกันเนาะ
ออเดอร์วะ
เอาครับผมก็มีซับนี่ละผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่ดีด้วยครับผมลาไปก่อนครับ